ฟ้าฮ้องหึมๆ เลยเจ๊
แม่นแม่นแม่น สิย้ายทันบ่ล่ะ
จะทันฝนบ่ล่ะเฮา
บ่จัก
เอา สวัสดีครับผู้ชม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม พ้อกันอยู่ครัวมาลงโปงเปงบ้านเจลอตเตอรี่คือเก่าครับ
ป่นปลา
คืนวันที่ 9 เมษายน 2568 ท่านผู้ชมนะครับ เจเฮ็ดหยังวะเจ
ป่นปลาค่ะ ป่นคุกคิก ป่นบ้านๆ
ป่นปลาท่านผู้ชมนะครับ ป่นปลาดุก
ค่ะ
นะครับผม ล่มพี่น้อง ล่ม ล่ม
แม่ โอ้ย
โอ้ อันนี้ก็ทอดปลา
อันนี้ทอดปลา อันน้องย่างมาเท่านี้
อันนี้ทอดปลาท่านผู้ชมนะ นี่กะหมูยอ
หมูยอ
ล่มแฮงนะท่านผู้ชม
แม่น
อยู่ในเตายังกะเจนะ
อันเจสิลวกผักอันนี้แล้ว
ลวกไอ้ดอกแคปลา
แม่น
ปาด ดอกแคปลาท่านผู้ชม
ให้มันเดือดๆ ก่อนเจจังสิเอาลง
ดวงเพิ่นเก็บให้ไปส่งยายอ้วน
อ่ะ มากินกันแซ่บ
เอา เด้อ จังมากินข้าวนำกันท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะ โตโฮ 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 ยิงแท้เนาะ เอื้อนบ่ปากเนี่ย โตโฮ บ่หันหน้ามามองเลยท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวจะมากินข้าวนำกันนะผม
อันนี้ก็งามเดี๋ยวเอาเถอะ
ผักกาดหินบ่เจ๊เพิ่นว่าผักกาดซอยท่านผู้ชม
เออ นี่ ขาวซอย
มากินข้าวนำกันท่านผู้ชม
มาค่ะ
ฟ้าวกินที่เจมื้อนี้
ฝนจะตก
ฟ้าฮ้องพี่น้อง คือฝนจะตกนะครับท่านผู้ชม มานะครับผม พ้อกันคือเก่า
ค่ะ
นะครับ มากินข้าวนำเจลอตเตอรี่บ่าวเฒ่า
มาค่ะ
นะครับผมนะครับ ตาวิน ตาวินเพิ่นอยู่ครัวนะครับ ตาวินเพิ่นจะกินทีหลัง
กินทีหลัง
อันนี้หมูยอป่ะเจ
หมูยอ
หมูยอท่านผู้ชมนี่ก็ชิ้นใหญ่อยู่เด้อล่ะเจ
แม่น
ชิ้นใหญ่อยู่ท่านผู้ชม อันนี้ดอกแคลวกนะครับ อันนี้ก็ผัก เพิ่นว่าผักกาดซอย ผักกาดหิน ป่นปลาดุกท่านผู้ชม แล้วก็ปลาทอด
ผักอีหยังก่อน
ดอกแคปลา
ดอกแคปลา
ดอกแคปลาท่านผู้ชมกับป่นปลาดุกนะครับ เอานะครับ มากินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาค่ะ
นะครับ พ้อกันทุกค่ำทุกแลงนะครับ เวลากินข้าวพี่น้องนะครับ ถ่าย FC ได้เบิ่งจักหน่อยเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับ ถ้าบ่มักถ้าเบื่อก็เลี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก่อนจะไปฟังไปชมเซียนเพิ่นนำกันนะครับ คืนนี้นะครับผมจะพาไปรับชมครับ ลุงส่งย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมา 36 ตรงๆ ลุงส่งให้ต่องวดแล้วนะครับ ลุงส่งว่าจะมีเลขนะครับ พระบวชใหม่ เลขลูกชายของลุงส่งนะครับ เพิ่งบวชวันที่ 6 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ ลุงส่งว่าเดี๋ยวจังมาฟังมาชมนำกันได้มาแล้ว
โอ้
นะครับ แล้วก็ลุงส่งให้ต่องวดแล้วครับผมนะครับ ลุงส่งให้ต่องวดแล้ว แต่ว่าคืนนี้นะครับ ลุงส่งจะเน้นจะย้ำให้ แล้วก็เลขพระบวชใหม่ เลขลูกชายนะครับ ที่บวชใหม่
อุ้ย
นะผมจังไปฟังไปชมนำกัน มากินข้าวนำกัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชม ฟ้าว ฝนจะตก
ฝนจะตก จะได้แยกกันตัวอะไรอยู่
คลิปนี้นะครับผมจะลงให้เช้าวันที่ 10 เมษายน 2568 ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะ เพราะว่าส่วนจะคุยกับลุงส่งกันอาจจะดึกนะครับ เอากินข้าวก่อนนะครับ ถ้าผู้ใดเบื่อก็ลี่เอานะพี่น้องเนาะ
เจ้าเบื่อ
ถ่ายพอให้ได้เบิ่ง ถ่ายให้ได้พอเวลาจักหน่อยพี่น้องนะครับ เอฟซีผู้เพิ่นมักก็มี ผู้เพิ่นบ่มักก็มีนะพี่น้องเนาะ เข้าใจได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตก เอานะครับผม เดี๋ยวจังไปฟังนะครับผม ลุงส่งนะครับ เพิ่นจะกลับจากตลาดประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ฝนตกพี่น้อง ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งนะครับผม บรรยากาศอบอ้าวมาทั้งวันนะครับ เอานะครับ จังรอลุงส่งจังไปฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ฝนตกนะครับผม ฝนตกแฮงอยู่นะครับ หยุดแล้วนะครับผม ทั้งบ่าวเฒ่านี่ฝนตกแฮงนะครับ เพิ่งหยุดท่านผู้ชม เพราะว่ารอลุงส่งนะครับ รอลุงส่งกลับจากตลาด ลุงส่งไปขายของอยู่ตลาดท่านผู้ชม ตอนนี้จะ 4 ทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาลุงส่งกลับจากตลาดแล้วนะครับ มาฟังมาชมนำกันนะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลขพระลูกชายนะครับ ลูกชายลุงส่งบวชใหม่พี่น้อง เอฟซีก็รอนะครับผม ตอนนี้ลุงส่งอยู่ในสาย สวัสดีครับลุงส่งครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ นะครับ ลุงส่งก็ขายของอยู่ตลาดนัด ตลาดเป็นตลาดบ่ลุงส่ง
ครับผม ตลาดนัดบ้านเก่า
ตลาดนัดบ้านเก่า พานทอง ชลบุรี แม่นบ่ลุงส่ง
ครับผม
ขายทุกวัน
ครับ
<laughs> อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่แถวทำงานนะครับผม อยู่แถวชลบุรีนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวตลาดบ้านเก่านะครับผม พานทอง ตลาด เขาเอิ้นว่าตลาดบ้านเก่าพานทองชลบุรีบ่ลุงส่ง
แม่นครับผม
นะครับ แวะไปอุดหนุนนะครับผม ไปทักทายกันได้ ฝนตกบ่ลุงส่ง
บ่ครับผม ยังแดดฮ้อนคือเก่าอยู่
ทางบ่าวเฒ่าตกบักอย่างแฮงท่านผู้ชมนะครับ ถึงฝน แต่ว่าก็ตกบ่โดนพี่น้อง ตกพอให้เย็นๆ หยุดแล้ว
ฮ้อนครับ ฮ้อน
พอดีรอลุงส่งท่านผู้ชมนะครับ รอลุงส่งกลับจากตลาด เอานะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมา 36 ตรงๆ นะครับ เลขเด่นลุงส่งให้เด่น 6 ท่านผู้ชม เด่น 9 กับ 6 นะครับ เด่น 9 กับ 6 6 จับคู่ให้ 36 ตรงๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงส่งย้ำ เพราะว่าลุงส่งให้ต่องวดแล้วนะครับ เอามาฟังนำกันนะครับผม เอาลุงส่งย้ำให้เอฟซีเพิ่นนะครับผม
ชุดที่ส่งไปแล้วก็คือ วันที่ 16 เมษาครับผม
ครับ
วิ่ง 4 กับ 1 เด่นที่ 4 ครับผม
เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 1 ครับผม
จับคู่ก็จะเป็น 42
ครับ
48 49
ครับ
ถ้าเป็น 1 มาก็จะเป็น 14 16 18
ครับ
เด่นที่ 48 49 18 เด่นสามคู่ครับผม
ครับ นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเด่น 4 รอง 1 ท่านผู้ชมนะครับ หลัก 4 42 48 49 หลัก 1 14 16 18 นะครับ ลุงส่งวงให้สามคู่ครับ ถ้าหลัก 4 นี่วงให้ 48 กับ 49 นะครับ หลัก 1 วงให้ 18 ชุดสามตัวครับลุงส่ง
ชุดสามตัวก็จะมี 648 149
ครับ
618
สามหางเด่นส่ำกันบ่ลุงส่ง
สามหางน้ำหนักเท่ากันครับผม
นะครับ มี 648 ท่านผู้ชม 149 และก็ 618 นะครับผม ลุงส่งกะจับใส่ตัวเด่นพี่น้องนะครับ สามหาง
149 นี่บ้านเลขที่นะครับเด้อ
บ้านเลขที่ <laughs> ตรงกับบ้าน
149
บ้านเลขที่ลุงส่งพร้อมครับผม
ครับผม ตรงกับบ้านเลขที่พอดี
โอ้ บ้านเลขที่พี่สาวบ่าวเฒ่า บ้านเลขที่ยายอ้วนอยู่นี่กับบ้านเลขที่ 149
เออ งามครับผม งาม
บ้านเลขที่ลุงส่งกับ 149 ท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ เลขเด่นยังเป็นตัวเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่ลุงส่ง
ครับผม ตัวเดิม
คือ 48 49 18
ครับ ครับ ครับผม
ตัวรองก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ 42 14 16 งวดที่ผ่านมา 36 มาตรงๆ มาตัวรองนะครับ เน้นตรงๆ แต่ว่ากันกลับตัวไว้นำบ่ลุงส่ง
ครับผม
เอานะครับ เลขพระลูกชายท่านผู้ชม พระบวชใหม่ลูกชายลุงส่ง บวชวันที่ 6 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานะครับผม เพิ่นเขียนให้บ่ลุงส่งหรือจังใด
เพราะตั้งแต่เพิ่นให้มาไอ้เดินบาตร ก็มีไอ้พี่น้องใส่เงินในยามให้ พอจะเสร็จแล้ว ลูกก็เดปากสมุดกับดินสอให้ ครับ ปากกาดินสอ เพิ่นก็เขียนให้ครับผม เขียนให้ก็จะมี 82 กับ 166 ครับผม
ตัวไหนก็ลุงส่ง
เขียนให้มีสองชุด เขียนให้ 82 กับ 166
สามตัว 166 นะครับ สองตัว 82 ครับ นะครับ เลขพระ พระลูกชายเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
พระบวชใหม่
เขียนให้หน้าโบสถ์
พระลูกชายลุงส่งพี่น้อง บ่าวเฒ่าเขียนพระลูกชายลุงส่งเด้อพี่น้องเด้อ หรือพระบวชใหม่พี่น้องนะครับ เขียนให้หน้าโบสถ์นะครับผม บวชใหม่ เอา นะครับผม เขียนให้หน้าโบสถ์มาลุงส่ง
ครับผม ครับผม
166
สามตัวมี 166 สองตัวมี 82 ครับผม แบบจู่โจมเลย ไม่ให้เพิ่นคิดเลย ยื่นปากกาให้เลย
ยื่นปากกาให้เพิ่น เพิ่นเขียนให้เล่นมาครับผม
ครับผม ครับผม
ตอนที่เพิ่นถือบาตรออกมานอกโบสถ์แม่นบ่ลุงส่ง
แม่นครับผม แม่นครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ตอนเพิ่นบวชในโบสถ์แหละครับ ออกมาจากโบสถ์นะครับเนาะ เพิ่นก็จะถือบาตร ก็จะมีญาตินะครับ ญาติเงินเอาปัจจัยใส่ในบาตร
ใส่บาตร
อันนี้เพิ่นเขียนให้เล่นมาครับ
ครับผม
166 กับ 82
แม่นครับผม ให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งครับผม ถ้ามีโชคช่วงสงกรานต์พอดี
ครับ หาได้โชคท่านผู้ชม นำพระบวชใหม่นะครับ นำลูกกับลูกชายลุงส่งนะครับผม นะครับ กลับมาขายของได้หลายมื้อแล้วบ่ลุงส่ง
เพิ่งขายมื้อแรก มื้อแรกครับผม
มื้อนี้มื้อแรก
ครับ
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม เอาลุงส่งอยู่ในสายท่านผู้ชมนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 9 กับ 6 นะครับผม 6 นี่มาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับ 6 มาบนนี่มา 687 นะครับ มาล่างมา 36 ตรงๆ นะครับ มา 36 ตรงๆ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ลุงส่งให้ต่องวดแล้วท่านผู้ชมนะครับผม ย้ำโค้งสุดท้ายยังเหมือนเดิมบ่ลุงส่ง
ครับผม
บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเด้อนะครับ ให้ลุงส่งย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ 16 เมษายน 2568 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง เด่น 4 รอง 1 นะครับผม หลัก 4 42 48 49 หลัก 1 14 16 18 นะครับ วงกลมให้ 3 คู่นะครับ 48 49 18 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 618 648 149 เน้น 3 หางพี่น้อง เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ หรือมารางวัลเลขท้าย 2 ตัวท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่ 36 นี่ก็มาเลขท้ายนะครับ 2 ตัวตรงๆ เอานะครับ พระลูกชายนะครับ ลูกชายลุงส่งนะครับผม บ่าวเฒ่าก็เลยเอา นี่แหละ พระลูกชายลุงส่งบวชใหม่นะ พระบวชใหม่พี่น้อง ลูกชายลุงส่งนะครับ วันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับ เพิ่นบวชแล้วเพิ่นออกจากโบสถ์ เพิ่นเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ 166 นะครับ แล้วก็ 82 นะครับ เพิ่นอายุจักปีครับลุงส่งลูกชายเนี่ย
อายุ 28 ปี
โอ้
20 ปี
เท่าไหร่ครับ
อายุ 28 ปี
28 ปี 822 ย่าง 29 ท่านผู้ชมนี่ครับ พระลูกชายลุงส่งพระบวชใหม่นะครับผม เพิ่นเขียนให้นะครับ 166 กับ 82 นะครับ ผู้ใดมักหน่อยๆ เอาชุดนี้ก็ได้ครับผม นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าย้ำอย่าลืมนะครับ ชุดของลุงส่งพี่น้อง ถ้าได้เข้าแล้วนะครับ งวดนี้บ่แน่นะครับผม แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ไว้นะครับลุงส่ง
ครับผม
ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับ
ได้สองใบ สองใบ ได้สองใบ
ชุด 166 หรือ 82 ลุงส่ง
ได้ 82
82
166 บ่มี 166 เนี่ย หาเอา 166 อยู่
อ้าว 166 บ่มีบ่ลุงส่ง
เจ้าสามตัวไหม
เอาแล้วชุดคำนวณลุงส่งนี่ มักชุดใดครับ มักตัวใด ชุดที่ลุงส่งให้ชุดคำนวณนี่
มักสามคู่นี่แหละครับผม
48 49 18
มักที่สุดก็คือหลักสี่นี่แหละ มักสี่งวดนี้ครับผม
งวดนี้มักหลักสี่
ครับ ครับ ครับ
ลุงส่งเด่นหลักสี่ได้อพี่น้องเด้อ
โดยเฉพาะไอ้ 149 นะ เลขที่บ้าน
149 นะครับ สงกรานต์นี่กลับไสลุงส่ง สงกรานต์นี่
สงกรานต์บ่ได้กลับ
ขายของ
รอลูกสึกพุ้นละ 15 16 ลูกสึก
โอ้ บวชจักมื้อลุงส่ง
บวช 10 มื้อ
บวช 10 วัน อ๋อ
ครับ ลาบวช 15 วัน ลางาน 15 มื้อ
เอานะครับท่านผู้ชม อย่าลืมพี่น้องนะครับ อย่าเผลอนะครับ เลขพระลูกชายบวชใหม่ลุงส่ง 166 กับ 82 นะครับผม หรือชุดที่ลุงส่งเน้น 48 49 18 นะครับผม ถ้ามักเข้าก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคได้หมานอีก เอาบ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับลุงส่ง
ครับผม ก็ลุงส่งก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ที่เอฟซีที่ร่วมทำบุญกับลุงส่งให้งานบวช ขอขอบคุณหลายๆขอพี่น้องมีโชคมีลาภ
ครับ
ร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับผม
ครับ ลุงส่งขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็รอลุงส่งจนเดิกจน 4 ทุ่มนี่แหละท่านผู้ชม ฝนหยุดตกพอดีนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณครับลุงส่งพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกผู้ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม งวดเข้าก็เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ งวดบ่เข้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าเฮามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นแนวทางท่านผู้ชม บ่มักเบิ่งซื่อๆนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะ ขอให้ทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ขออวยพรครับให้เอฟซีที่กำลังจะเดินทางกลับมาบ้านเฮาช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ